จะมาพูดนะครับถึงตัวของกระดาษทำการ งบการเงินรวมนะครับสำหรับปี 25x2 กันนะครับ ว่าจะมีการลงบันทึก ยังไงบ้างนะครับ ตัวของกระดาษทำการตัวของ ฉบับนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจคือว่า มันจะมีตัวของตารางที่สำคัญนะครับ จริงๆแล้วเราจะใช้อยู่ อย่างน้อยหนึ่งตารางด้วยกันนะครับ อย่างน้อยเราจะใช้อยู่ที่1ตารางด้วยกัน นั่นคือตัวของ จากโจทย์นะครับ ก็คือตัวอันนี้นะครับ ที่เราจะ ใช้นะครับ ที่เราจะใช้ นะครับ ในการตอบคำถามต่างๆนะครับ เพื่อที่จะมากรอกในตัวของกระดาษทำการนะครับ โดยนะครับในตัวของ คำถามนะครับ บางอันนะครับ โจทย์ให้ตัวของตารางมานะครับ ซึ่งอาจจะเอาตัวของนะครับ เอาตัวของ งบ แสดงฐานะการเงินนะครับ มาเอามาขึ้นก่อน นะครับ เอามาขึ้นก่อน นะครับดังนั้นก็ขึ้นอยู่ว่า อาจารย์นะครับเขาใช้ ในรูปแบบไหนนะครับ ในการตอบคำถามนะครับ แต่ในตัวของซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ เราจะเอาตัวของงบ กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับ เอามาขึ้นก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้คือตัวของ NCI นะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ในแต่ละปี ของปีนี้จะเป็นที่ 30 นะครับ ที่ 30% นะครับ 30% แล้วก็ ตัวของขายนะครับ ในตัวของช่องนี้นะครับ สิ่งที่จะสัมพันธ์กันก็คือนะครับ จากตารางเราจะรู้นะครับว่า จะเอามาจากตัวของช่องนี้ทั้งหมดเอามาสามารถเอามากรอก ได้เลยนะครับ ตัวของเครดิต จะเป็นบวก ฝั่งตัวของ เดบิตนะครับ จะเป็นลบนะครับ ตามนี้นะครับ และนะครับ ในแต่ละอันนะครับ เราก็จะมีเอาตัวเลขมากรอกนะครับ จาก คำตอบนะครับ ที่เราเคยตอบไว้นะครับ จากตัว ของคลิปนะครับ รายการปรับปรุงและตัดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ เราก็จะมากรอกด้วยในส่วนนี้นะครับ ตัวของเงินปันผลลัพธ์จากบริษัท B นะครับ เดี๋ยวผมจะโน้ตไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นนะครับในตัวของข้อ1วันที่1 เดี๋ยวผมจะใส่ตัว insert comment ให้ก่อนนะฮะ อันนี้อันที่3นะครับ อันนี้อันที่5คราวนี้เราก็มาดูนะครับตัวของงบรวมก็คือจะเอาตัวของงบบริษัท A บวกบริษัท B นะครับกรณีถ้าเกิดเป็นเดบิตก็เป็นบวกนะครับช่องนี้เป็นเดบิตนะครับ สักครู่นะครับตัวนี้ โอเคเดบิตเป็นลบนะครับเดี๋ยวผมโน้ตไว้ให้นะครับกรณีถ้าเกิดเป็นตัวของเดบิต ตัวช่องนี้จะเท่ากับ ลบ นะครับเครดิตนะครับ จะเท่ากับบวก นะครับเช่นดูจากตัวของอันนี้แล้วนะครับ ก็จะ ไม่มีนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้นะครับผมจะให้เป็นตัวอักษรสีแดงนะครับตัวนี้ใช้การคำนวณประกอบนะครับ คำนวณอะไรครับก็คือตัวของคำนวณส่วนแบ่งกำไรของส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุมนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ มันจะมีการคำนวณนี้เกิดขึ้นก่อนนะครับที่จะมากรอกตัวของกระดาษทำการ ครับในตัวอันนี้ จะเกิดขึ้นก่อนนะครับ ตัวของกระดาษทำการก่อนวงเล็บนะครับก่อนกระดาษทำการ ครับตัววิธีการคำนวณนะครับก็คือเอาตัวของกำไรสุทธินะครับดูจากกระดาษทำการหักค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์จำได้ตัว จะได้ตัวของกำไรสุทธิตามหลักงบการเงินรวมของบริษัท B นะครับก็คูณด้วยสัดส่วน NCI 30% แล้วก็จะหักผลขาดทุนจากการด้อยค่านะครับ Goodwill นะครับ 2,507 นะครับ เราก็จะสรุปได้ส่วนแบ่งกำไรของ NCI ใน บริษัท B ดูที่กระดาษทำการนะครับก็มากรอกในกระดาษทำการนะครับตัวของข้อนี้ นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้นะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราเอาตัวนี้มาบวกแล้วก็ลบกัน นะครับ ก็จะได้ตัวนี้394นะครับตัวของ394เนี้ย มันจะไปโชว์นะครับ ในตัวของงบกำไรสะสมด้วยนะครับงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จจะมี1ตัวที่ไปโชว์ในตัวของงบกำไรสะสม และนะครับตัวของกำไรสะสมปลายปีนะครับมันก็จะไปโชว์ ในตัวงบแสดงฐานะทางการเงิน ตัวนี้นะครับ ดังนั้นมันก็จะมีความนะครับเกี่ยวเนื่องกันนะครับ จะเห็นนะครับตัวเลข มันจะมี ตัวเลขที่สัมพันธ์กันนะครับ อยู่ 2-3 ตัวนะครับ อยู่ 2-3 ตัว เรามาดูในตัวฝั่งตัวของกำไรสะสม นะครับกำไรสะสมแน่นอนอย่างที่บอกนะครับว่า เราก็จะ เอามาจากตัวของช่องนี้ด้วยนะครับ ตัวของโจทย์นะครับเอามาจากตัวของโจทย์ด้วย เพื่อมากรอกนะครับ บวกกำไรสุทธินะครับตัวนี้ นะครับ หักเงินปันผลนะครับตัวของเงินปันผล เงินปันผล A และ B ก็มาจากตัวของตารางนี้เหมือนกัน ส่วนนะครับ ตัวนี้นะครับ เนื่องจากอย่างที่บอกไปของ สไลด์ก่อนหน้านี้นะครับว่าเนื่องจากว่าผมทำเป็น Excel นะครับแบบรวมนะครับ จริงๆช่องนี้นะครับควรที่จะเป็น อยู่ในนี้ นะครับควรอยู่ในช่องนี้49นะครับ แต่เนื่องจากว่าผมทำเป็นไฟล์ Excel ก็เลยจะไม่ได้เข้าไปแก้นะครับไม่ได้เข้าไปแก้ นะครับแต่ก็เดี๋ยวผมโน้ตไว้ให้นะครับ อันนี้ก็มาจากช่อง5เดี๋ยวเราหัดทำสัก3เทอมนะครับที่โจทย์ไม่ซ้ำกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าใจนะครับในตัวของ คอนเซปต์ ต่างๆมากขึ้นนะครับแล้วก็ฝึก ทำให้เป็นนิสัยนะครับ พยายามใช้ตัวของสมองให้น้อยที่สุดนะครับ ให้ใช้ความเคยชินนะครับ ให้มากนะครับ ก็จะช่วยให้การสอบนะครับตัว ของ วิชาบัญชีนะครับวิชาบัญชี ก็จะสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ความจำนะครับก็จะเหนื่อยแน่นอนครับ ใช้ความจำเหนื่อยเพราะว่า สมองนะครับเราควรเอาไปใช้ในการเขียนนะครับ ในการตอบนะครับจะเป็นประโยชน์มากกว่า นี่เดี๋ยวผมไฮไลท์ไว้ให้นะครับว่า วันนี้ที่เป็นลบนะครับผมโน้ตไว้ให้แล้วว่าวันนี้ลบให้เป็นเดบิตนะครับผมก็ย้ายข้างมาแล้ว นะ นะครับจะเห็นนะครับว่าตัวของ NCI นะครับ ก็คือจะเป็นกำไรสะสมต้นปีบริษัท B นะครับที่เป็นตัวของ NCI และ อีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็คือตัวของเงินปันผลบริษัท B อะไรที่เกี่ยวกับเงินปันผลบริษัท B นะครับ มันก็จะมีความเป็นไปได้ที่เป็นตัวของ NCI ในตัวของอันนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่า อันนี้539061นะครับก็คือ ในส่วนของงบกำไรสะสม นะครับเดบิตก็เป็นลบ ก็ยังเป็นลบอยู่นะครับเดบิตก็ยังเป็นลบ อยู่เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมเอาโน้ตของอันนี้มาใส่ ไว้ให้ด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะยุ่งเกี่ยวทั้งหมด อย่างน้อยจะมี3งบด้วยกันก็คืองบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับ ตัวของงบกำไรสะสม นะครับตัวของงบ กำไรสะสม นะครับแล้วก็งบ แสดงฐานะทางการเงิน นะครับ งบแสดงฐานะทางการเงินนะครับเราก็ไปดูที่ตัวของโจทย์นะครับ ก็จะใช้ตัวของช่องนี้นะครับ ยาวมาเลยคูณมาถึงตรงตัวถึงช่องนี้ นะครับเอามาใช้ในการกรอกนะครับเอามาใช้ในการกรอก และอย่างที่บอกนะครับตัวนี้กรณีเป็นลบ ให้เป็นเครดิตนะครับ อย่างที่บอกครับตัวนี้ เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้เลยนะฮะ70อันนี้เป็น49081นะครับ อันนี้ ผมให้โน้ตไว้นะครับเนื่องจาก เดี๋ยวตัวของไฟล์นี้เดี๋ยวผมอาจจะมีแจกนะครับ เมื่อผมมีการทำตัวของคอร์สนะครับ คอร์สในการสอนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแจกในส่วนนี้นะครับ ให้ด้วย ก็คิดว่าตัวของวิชาบัญชีนะครับ ควรนะครับใช้ตัวของ Excel นะครับเข้ามาช่วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ได้อย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับวิชา อื่นๆได้นะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับในการทำโจทย์ ในการเฉลยนะครับตัวของข้อสอบต่างๆในอนาคตอีกด้วยนะครับ นะอันนี้เดี๋ยวผมโน้ตไว้ให้นิดนึงนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะให้ว่าเป็นเดบิต นะครับเดบิตเท่ากับบวก แล้วก็เครดิต เท่ากับลบ นะครับตัวนี้ โอเค ตัวของที่ดินนะครับ ปึ้ง 3ข้อ2ข้อ4ก็ฝึกทำไปพร้อมกันนะครับสำหรับ ใครที่มีตัวของกระดาษแล้วนะครับหรือเดี๋ยวผมอาจจะแนบตัวของกระดาษให้นะครับจะได้เอาไปฝึก นะครับ โอเค ในตัวนี้นะครับเวลาเราเช็ค ตัวนี้นะครับก็ต้องเท่ากับ ข้างล่าง นะครับเช่นกันครับตัวนี้ ก็ต้องเท่ากับตัวของข้างล่างเช่นเดียวกันนะเพราะว่ามันเป็นตัวของงบการเงิน ของแต่ละบริษัท ครับมาส่วนตัวของเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอเซฟก่อนนะครับเผื่อไฟล์มีปัญหา ครับเราลองทบทวนดูก่อนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมขอเขียนใหม่นะครับ ตัวนี้เดบิต เท่ากับ ลบ เครดิต เท่ากับบวก อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวของเจ้าหนี้การค้า เดี๋ยวเซฟก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เดบิตเท่ากับลบ นะครับ เครดิต เท่ากับบวก 6 6 9 3 0 อันนี้ ให้ไฮไลท์ไว้นะครับ โอเค ในตัวของอันนี้เป็นมาจากข้อ7นะครับ ตัวนี้นะครับ มาจากตัวของข้อ2ตัวนี้ มาจากตัวของข้อ5และอันนี้มาจากตัวของข้อ4นะครับ เวลาเราเช็คนะครับ 1 ตรงนี้ที่เราต้องเช็ค นะครับตัวเลขที่มัน มาจากอันอื่นนะครับ แล้วก็มีตัวเลขอันนี้อีก NCI นะครับ มาจากการ บวกกันนะครับของช่อง NCI ทั้งหมด นะครับ อะไรนะครับที่มันจะเป็นตัวของ NCI บ้างนะครับ นี่คือตัวของกระดาษทำการนะครับ ที่เราจะมาใช้กรอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้โจทย์นะครับ เรื่อยๆนะครับ จะได้เอามาใช้ในตัวของสถานการณ์